ขึ้นมาทำไม สูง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  สูงสูงสูง สวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับวันนี้มาอวยพรวันเกิดให้น้องกอหญ้านะครับผมวันที่ 27 กุมภานะครับผมก็ วันนี้เอากอหญ้ามามัดไว้ที่ป่านะครับ <laughs> ตอนกลางวันก็มัดกินต้นสับปะรดนะครับวันนี้ช่วงกลางคืนก็มามัดป่านะครับพอแม่ยุ้ยได้กินหญ้านะครับก็ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจตลอดนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับผมนี้มาดูกอหญ้าครับว่าจะอ้อนขนาดไหนนะครับป้อนกล้วยครับปกติก็แม่จะได้กินเยอะกว่านะครับคืนป้อนคลิปนี้ก็จะให้น้องกอหญ้ามาออกมากินคนเดียวนะครับก่อนแล้วค่อยให้แม่ยุ้ยกินหน่อยๆนะครับเพราะว่าแม่ยุ้ยกินเยอะแล้วนะครับครับผมตามไปเลยนะครับผมมาดูกันนะครับ มา happy birthday มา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  มากินกล้วยมา Happy birthday น้องกอหญ้านะครับวันนี้ พิเศษจะกินแตงด้วย ปกติก็ให้กินทุกวันเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าวันนี้พิเศษก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ Happy birthday to you ใบแข็งแรงนะกอหญ้ากินแตงไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่ชอบกินกล้วยป่ะ เอาแตงมา เอาแตงเอากล้วยเอาแตงไหม แตงป่ะ เอาแตง กล้วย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  เดี๋ยวแตงไว้ให้แม่ยุ้ยอ่ะ รักมากครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องชอช้างชานนท์ Channel นะครับผม วันนี้ก็ เอากล้วยมาฝากกอหญ้านะครับผมวันเกิดน้องกอหญ้านะครับ ปกติก็ให้กินเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าวันนี้ วันเกิด ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม โอ้ใจเย็นๆจะกินเองมาได้ป้อนนะป้อนป้อนป้อนใจเย็นๆใจเย็นๆกินหมดนี่แหละเอ้า ใจเย็นๆโอ้หิวแห้งครับหิวแห้ง กินก็แตง เดี๋ยวครับอย่าแตงกินเอง แต่ไม่ชอบแตงนะครับ กินเองเบิ้งแซ่บบ่ป้อนก็แซ่บบ่ ป้อนก็แซ่บบ่ โตไวๆนะแข็งแรงแข็งแรง อย่าดื้ออย่าซนนะ เป็นเด็กดี รู้ไหม พูดง่ายๆ แม่อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเอาแตงมาให้แม่นะครับให้กอหญ้า ปกติมาแม่จะได้กินเยอะกว่านะครับแม่กินเร็วนะครับกอหญ้าได้กินแค่หวีเดียวครับ แม่กิน เร็วนะครับวันนี้ให้ เดี๋ยวให้กินกอหญ้าให้น้องกอหญ้ากินก่อนนะครับ ดูจะกินหมดไหมครับ เหมา2หวีนะครับจะกินหมดไหม2-3หวีพอดีครับ3หวี แบบบ่ ตอนนี้วะ มาละกันละกัน พี่อ้อยคิดถึง อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม FC ท่านใดครับอยาก ช่วย ส่งคะแนนมาให้น้องกอหญ้าติดต่อสอบถามได้นะครับ ให้แม่ยุ้ยนะครับผมมีวาสนา แม่ยุ้ยแล้วก็น้ำหวานนะครับอยู่ด้วยกัน4เชือกนะครับผม อย่าดื้อเด้อ อีหลาน้อย หมดแล้ว โอ้กินเก่งเหมือนกันครับ นึกว่ากินไม่หมด สูง สูง สูงวะนี่สูงวะสูงสูงสูง สูงสูง สูงสูงสูง โอ้กินหมดเลยครับ2-3หวี สูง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  สูงสูงสูง สูงสูง เดี๋ยวแตงไปให้แม่ยุ้ยครับ กินมาแตงหมดแล้ว เหลือแต่แตงกินไหมนี่ กินไหม ไม่กินนะครับผม หมดแล้วหมดแล้ว ไม่กินแตงนะครับ เดี๋ยวแตงไปให้แม่ยุ้ยนะครับผม โอ้ เอานี่มานี่มา ไป เดี๋ยวตามเอาแตงมาให้แม่ยุ้ยนะครับ กลางวันก็ไปมัดกินสับปะรดนะครับกลางคืนก็ มามัดปลานะครับ มายุ้ยยุ้ยไปทางไหนนั่น โอ้ไปคนละทางบ่อน ยุ้ย มาแล้วครับแม่ยุ้ย มาเร็วมาเร็ว มาแล้วนะครับ นะครับมาแล้ว ให้กินแล้วไม่กินเนาะ มา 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 แม่ยุ้ยสวัสดีจ้ากันเร็ว เสียง โอ้เจ้าว่ากินนี่เนาะ มา กินอยู่บ่ โอ้ มากวน หยาดไปยังหยาดไปบ่กินเนาะ อายุ พอได้มีหญ้ากินกลางคืนนะครับ กลางวันก็กินต้นสับปะรดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องชอช้างชานนท์ Channel หมดแล้วขอบคุณค่าเลยแม่ยุ้ยสวัสดีจ้าสวยแล้ว เสียงสวยๆย่อสวยๆย่อสวยๆย่อสวยๆเสียงหวานๆย่อสวยๆอีกทีที่แถม ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ใครอยากส่งคะแนน มาช่วยน้องช้างก็ติดต่อได้นะครับผม ทิ้งเบอร์โทรให้ นะครับผม เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดนะครับก็ ยังไงก็สู้ๆแหละครับผม ผ่านมาจะปีหนึ่งแล้วนะครับ ดูครับดูไปใส่ ดูเขาจะไปไหนนะครับ ไปใส่นั่น ไปลักกินกล้วยบ่ ไปใส่ไป หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว โอ้ ปลาละเมาะ ดูครับเขาจะไปทำอะไรครับ โอ้โห ดูตรงกล้วยนะครับนึกว่ายังไม่หมดนะครับผม หมดแล้วอีหลา เดี๋ยววันหลังเอามาให้กินใหม่อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ใหม่ กล้วยก็หาซื้อยากครับแถวนี้ครับวิ่งไปซื้อไกลเหมือนกันครับประมาณ เกือบ20 กิโลนะครับกล้วยน้ำว้านะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับกล้วยขาดตลาด ปุ๊บ ไปหาแม่ไป ไปหาแม่มามามา ไปหาแม่มา มาเร็วมา มาวะ ไปหาแม่มา มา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  เร็วมาเร็วมาเร็วไปใส่นะ จะไปไหน นู่นแม่อยู่นู่นนู่น นู่น ไปใส่ละ ใส่หลานนางเอ้ย นู่นแม่อยู่ไหนเอา หมดแล้วเหลือแต่อันนั้นมัน เหลือแต่หวีมัน กล้วยกินหมดแล้วนะครับผม 2-3 หวีนะครับแตงไม่กินนะครับให้แม่ยุ้ยกินนะครับแตง ทำอีกอย่างหนึ่ง โอ้ไปใส่อีก จะไปไหนอีกคุณไอ้คุณ มันบ่แม่นซาเล้งนี่นั่น มอเตอร์ไซค์เด้ขันส้นแล้วก็ล้มเลยเด้ ซาเล้งส้นบ่ล้มมอเตอร์ไซค์ส้นล้มเด้ไปกลับไปเฮ้อ ไปไปไป ไปหาแม่ไปหาแม่ไปอย่าออกมาพอแล้วไปไป ไป ขึ้นมาทำไม เออ สไลเดอร์ <laughs> คันคันคัน เออถูถูคันคันคันเอาเอา เอาเอา เอา เอา ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พังรถแล้วเอ้ย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับผมโอ้ยเนาะรถสิลมไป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  เดี๋ยว ครับผมก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอ้ยพังพัง อู้หักหักอู้ โอ้สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้หรอกไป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  โอ้ย กอหญ้ากอหญ้า ไม่ได้เอาไม้เรียวมาด้วยวันนี้